สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ครูไทบ้านนอกครับ ได้หน่อไม้มากะเลยสิมาเฮ็ดหน่อไม้ส้มครับ ได้หน่อไม้มาแล้วก็มาปอกเปลือกนะครับ แล้วก็มาสับมายำนี่แหละครับ สับยำนะ ให้มันเป็นเส้นๆ นะ นี่ ให้เป็นเส้นๆ แบบนี้ครับ ก็แล้วแต่ผู้มักเส้นน้อยเส้นใหญ่นะครับ แล้วก็เอาไปหมักนะครับ ใส่กับน้ำเกลือเนาะ นี่ ทิ้งไว้ประมาณ 1 คืนนะครับ แล้วก็ปั้นน้ำเกลือออกนะครับ นี่ แล้วก็สิมาใส่ขวดครับ หมักใส่ขวดไว้อยู่ประมาณปีหนึ่งนะครับ สามารถกินได้ หรือบางคนบางท่านก็อาจสิเอาใส่น้ำมวก น้ำมวกก็คือน้ำซาวข้าวนะครับ แต่ถ้าใช้กับน้ำซาวข้าวเนี่ยจะเป็นเร็วนะครับ นะ อันนี้เก็บไว้นาน กินนานนะครับ เรียกว่าหน่อไม้ส้มครับ สวัสดีครับ